เมาแล้วครับ อันนี้กล้องเหรอวะเนี่ยกล้องอยู่ไหนอ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชม ในวันนี้ท่านผู้ชมอาจจะได้ดูอะไรที่มันแตกต่างซะหน่อยเนื่องจากตอนนี้เรามีภาพจากมุมกล้อง ของหลาน เจ๋งว่ะ เจ๋งโอเคไม่ฟังกูเลยนี่มาดิโอ้โห ว้าว เย่ เอาเย่ เอาเย่ เอาเย่เอาต่อยหน้าไปดิ
Now you'll see what happens when I drink too many
นี่ต่อยหน้าแม็กเลย เอาไม้นี่ไม้มากูมีสองไม้เว้ยมาดิ นี่เขาเรียกว่าการนวดหน้านะครับท่านผู้ชมนวดหน้านวดหน้านวดหน้า โอ้ตีจนไม้ผลักนี่แน่ต่อยหน้าไปดิเอาเหล้ามาจะกินเว้ย โอ้กินเข้าไปกินเข้าไปเยอะๆกูอยากอ้วกกูอยากอ้วก กินเข้าไป ไอ้เมาเมา ไอ้บ้าเอ้ยนี่เอานี่ฟาดแม่งเลยนี่แน่ มึน กูมึน
I got
เห็นดาวเหมือนกูเห็นดาวโอเคเอาล่ะมีไวน์กูกอกแม่งอีกอุ้ยตัวเราสูงขึ้นว่ะท่านผู้ชมตัวเราสูงขึ้นนะนี่ตบไอ้นี่เป็นเด็กเลย
Either I can break up your
โอเค
or join
เอาล่ะ
your
เราจะกินเข้าไป อ้วกมันเต็มแล้ว ขอพักยกพวกขอพักยกอ๋อเดี๋ยวกูมึงต่อยแขนกูทำไมวะเนี่ยนี่ตบหน้าไหม เอาล่ะต่อมาจะใช้พลังในการหยุดเวลาพวกแกนะ1 2หยุด นี่หยุดแล้ว โอ้ผมมีโทรศัพท์ที่สามารถหยุดเวลาได้นะครับท่านผู้ชมดูดิดูเดี๋ยวก่อนหันมาดูตัวผมกันนี่ดูดิดูดิดู ดูดินี่ผมจับหัวมันได้อย่างสบายเลยนะครับนะผมหยุดเวลาโดยการใช้โทรศัพท์หยุดนะครับนี่ไอ้สองคนนี้น่าจะเป็นพี่น้องกันนะผมว่านะใช่ไหมพวกแกเป็นพี่น้องกันใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ยฮะมานี่ดิ จุบแก้ม โอ้ยใจเกเรกูขยับตัวไม่ได้โอเคขยับได้แล้วกูไปดีกว่ากูไปดีกว่าขอกิน เบียร์ชิวๆไม่ได้หรือยังไงวะเอ้าทำไมกูกินเบียร์ไม่ได้วะเนี่ยกูหยิบอะไรไม่ได้เลยอ่ะ โอเคหยุดเดี๋ยวนี้ โอเคเดินวิ่งวิ่งหนีวิ่งหนีอาจจะหยุดน่าโคตรเจ๋งนะครับท่านผู้ชม ต่อยดิต่อยดิต่อยต่อยเดี๋ยวกูจะหยุดตอนต่อยแหละมาเลยต่อยเลยอึดจะอะ อึดจะอะมันจะกำลังจะต่อยผมแล้วท่านผู้ชมมันกำลังจะต่อยผมแล้วว่ะมันกำลังจะต่อยผมแล้วไอ้หมอนี่ดูมันดูมันนะครับนะโอเคตบหน้าหนึ่งทีนี่แน่ฮะต่อยมาดิอึบจะอะฮะนี่ผมหลบได้ดูนี่ไอ้หมอนี่บอกเฮ้ยมันไปอยู่ตรงนั้นได้ไงวะเอาละหยุดเวลามันค้างละมันง้างละจังหวะที่แม่งง้างนี่แหละนะครับว่าจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บอันนี้เจ้าโอ้ย ดูมันต่อยมาดินี่ผมหลบนะครับผมหลบอะเจิบดิงง งง งงอันนี้ลูบหัวหนึ่งทีนะลูกนะลูบหัวหนึ่งทีนี่แน่ลูบหัวหนึ่งทีลูบหัวหนึ่งทีลูบหัวหนึ่งที กูจะบ้าตายแล้วช่วยกูด้วยกูอยากออกจากที่นี่ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ไอ้พวกเรามาเจรจากันได้ไหมเราจะทำร้ายกันเลยดีกว่านะฉันขอแหละฉันอยากเป็นคนดีสักวันหนึ่งนะฮะหยุดเวลาไว้ก่อนนะกูบอกว่ากูอยากเป็นคนดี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 หยุดเวลาแล้วต่อยไอ้นี่มันต่อยผมว่ะผมหยุดเวลาแล้วก็ต่อยไปดิแล้วก็ตบหัวไปดิ ฮะ นี่แน่ <laughs> เอาละพลังหมัดทะลวงไส้มึงเอ้ยจังหวะนี้แหละแบบหนึ่งนะท่านผู้ชมดูดินะครับดูดินะ เอาละ หมัดทะลวงไส้ ออกไป นี่เป็นไงเราฮ่าเจอผม หยิบลูกดอกปักหัวแม่งเลยนี่ปักหัวมัน นี่แหละนี่ เอาล่ะตอนนี้กาดมาแล้วนะครับผมต้องยกมือนะครับนะเพื่อขอโทษเขา ผมขอโทษผมไม่ตั้งใจ ผมไปแล้ว กอดได้ไหม กอดค้างไว้กูเล่นอะไรวะเนี่ย กูกอดเป็นลิงเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวกูมุดลงไปด้านล่างตรงนู้นดูดิกอดกันกอด อ่ะโอเคแล้วจากนั้นกูก็ตบหัวแม่งตบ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 ว้าวมือพายุมือพายุมหาปลัย มวยวัดมึงรู้จักมวยวัดป่ะโอ้เย่ยะว้าเย่โอ้โหมีใครสู้กูป่ะล่ะหมัดพายุมหาปลัยนี่นี่นี่ หยุดเวลาเอาล่ะต่อมาผมว่าเราไปที่อื่นดีกว่านะครับนะเอาล่ะเจ๊ทุกคนนะผมขอโทษนะที่มาพังร้านโทษทีโทษทีเอาล่ะผมไปละ โอเค ผมไปจากบาร์นี้แล้วนะครับผมจะไม่เล่นบาร์นี้อีกต่อไปแล้วผมสัญญากับตัวเองไว้บ๊ายบายนะนี่อาจจะเป็น EP สุดท้ายที่ฉันเล่นเกมเมาเหล้านี่โอเค จะหันหลังกลับไปเหมือนพระเอก โอเคฉันจะค่อยๆเดิน slow motion แล้วจากนั้นก็ค่อยหันหลังมาเหมือนพระเอกในญี่ปุ่นหันมามอง นั่นร้าน บาร์เหล้าที่ฉันนั้นกินมันอยู่ทุกวัน บ๊ายบายทุกคนอย่าคิดถึงฉันล่ะอย่าคิดถึงฉันอย่าคิดถึงฉันอย่าคิดถึงฉันนะ กูทำอะไรเนี่ย เอาละครับท่านผู้ชมต่อมาเราอยู่ในสถานีตำรวจนะครับซึ่งผมไม่เคยเล่นมุมนี้ในสถานีตำรวจเลยว่ะมันจะเป็นยังไงวะเดี๋ยวก่อนนะเดินไป <laughs> สวัสดีครับนะครับไหนกล้องวงจรปิดปะนี่กล้องวงจรปิดอยู่นี่อ้าวสวัสดีผมได้ออกกล้องวงจรปิดด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับเย่โอเย่โอเย่โอ้โดดโดดโดดเย่ put your hands up in the air โอ้ท่านผู้ชมดูดิผมได้ของใหม่ว่ะมันคือไม้ดูดซ่วมนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาไปจิ้มตูดใครสักคนดูดิมันจะเป็นยังไงวะเอาละมา1 2อึ๊บนี่ปักตูดแล้วเว้ยเฮ้ยท่านผู้ชมดู <laughs> นี่แน่อุ้ย <laughs> ดูนี่ดิ โยนมันออกนอกหน้าต่างได้ไหมวะเนี่ยฮึบอ่ะ โยนมันออกนอกหน้าต่างไปดิฮึบ ไปออกไปออกไปนอกหน้าต่างชิว ชิว บ๊ายบายโชคดีนะ แล้วต่อมาทำอะไรต่อดีโอ้เดี๋ยวก่อนนะโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับผมจะมาดูดซ่วมครับโอ้ฉันไม่สนหรอกว่าแกจะดูดอะไรดูดหน้าพี่ยังไงล่ะนี่ดูดหน้า ดูดหน้าเอาหน้าพี่มาดูดดิเอาหน้าพี่มาดูดดิมานี่ดิอ้าวพี่เป็นอะไรวะเนี่ยเอานี่เนี่ยดูดหน้าท่านผู้ชมดู ดูดหน้ามาแล้วนี่ก็คือสเปรย์นะครับนะฉีดหน้านี่เป็นไงโอ้ไม่โอ้ยหน้ากูแดงอ่ะกูฉีดตากูอ้าวฉีดตากูสวัสดีครับใครเป็นเกย์ครับใครเป็นเกย์ในนี้ใครเป็นเกย์ยกมือขึ้นครับใครเป็นใจเกเรมาก่อนยกมือขึ้นครับใครเป็นใจเกเรครับผมโอ้มึงป่วนสถานีตำรวจแล้วมาให้กูตืบซะโดยดีใครเป็นเกย์ครับใครเป็นเกย์ยกมือขึ้นครับโอ้กูเล่นโคตรมั่วเลย ท่านผู้ชมต่อมานะครับผมสงสัยว่าถ้าสมมติเราตายเราจะเป็นยังไงวะถ้าสมมติเราโดนต่อยตายนะเข้าใจไหม เข้าใจปะ เข้าใจไหมทำไมกูต้องทำอะไรอย่างงี้ด้วยเนี่ย โอเคเอาล่ะผมจะลองอ่ะเรียกมาสักคน Come on man นี่เรียกศัตรูแบบโหดๆนะครับแบบซามูไรดูโอ้ไอ้บอดี้มันเคลื่อนที่แบบไหนวะเนี่ยโอ้ดูมันสิดูมันโอ้โอ้เข้ามาเลยเข้ามาอ๋อนี่ไงโดนต่อยเรียบร้อยนะครับนี่ตัวเราจะเป็นวิญญาณว่ะท่านผู้ชมดูวิญญาณนะครับจะเห็นแค่มือ แล้วจากนั้นผมก็จะหยิบตัวผมขึ้นมา แล้วก็ จับให้มันไปกินเหล้านะครับนะ <laughs> ได้ไหมไม่ได้วิญญาณจับอะไรไม่ได้นะครับนะโอเคเอาละเข้าไปจึ๊บนี่โอเคกูเข้าล่างแล้ว สวัสดีครับผมเข้าล่างแล้วโอเค อ่ะเอาละครับท่านผู้ชมต่อมาถึงเวลาที่เราจะต้องแยกย้ายกันกลับบ้านแล้วนะฮะงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาผมสนุกขนาดไหนกับเกมนี้สุดท้ายมันก็ต้องมี EP สุดท้ายนะฮะ มันเศร้าจริงๆเลยโอเคผมจะกลับบ้านนี่จะเป็นสถานที่สุดท้ายของผม เอาล่ะตอนนี้ โอเค ผมจะกลับไปใช้ชีวิตของไอ้คอยแบบเดิมที่ไม่ผาดโผนเหมือนแต่ก่อนแล้วโอเคเอาล่ะตอนนี้ผมอยู่ใน สุวรรณภูมิ ว่าไงครับพี่โอ้อย่าไปยุ่งกับพี่เขาเลยนะครับพี่เขาเป็นอันธพาลนะฮะโอ้แล้วนี่คืออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวบอกนะกุ้ง lobster ทำไมกุ้ง lobster มันตัวสีดำจังเลยวะเนี่ยมันเป็นกุ้ง lobster เอเลี่ยนหรือไงวะเนี่ยดูดิแล้วต่อมาก็โอ้มีน้ำหอมด้วยของใครวะกูฉีดแม่งหมดอะฉีดโอ้เหม็นโว้ยมันเหม็นโอ้ยไอ้บ้าเอ้ยใครฉีดว่าเหม็นชิบหายเลยอ่ะกูฉีดให้มึงแล้วกันเอาไปทั้งหมดเลยอ่ะกูให้เลยพลังตบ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 นี่กูเป็นศัตรูทุกคนกูเป็นศัตรูทุกคนกูจะกลับบ้านเฮ้อกูไม่สนใจใครดิ security ตบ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 เออนี่ไงบาร์เหล้าของเรานะครับท่านผู้ชม ขอเมาที่สุดก่อนกลับบ้านเว้ยก่อนที่ฉันจะกลับบ้านฉันขอเมาก่อนมะเขือเทศแอะกูตาย ผมอยากเป็นพนักงานถูพื้นน่ะให้ผมถูพื้นเถอะเอามานี่เช็ดหน้าหมอนี่ดิได้ไหมปึ๊บปึ๊บโอ้โหมันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยหน้าฉัน cleaning มากเลย อ่ะ <laughs> อะไรวะเนี่ยอ่ะ cleaning <laughs> เอาละท่านผู้ชมขอใหม่อีกทีหนึ่งนะครับคราวนี้ผมจะแก้มือผมจะกลับบ้านโดยสวัสดิภาพผมจะไม่กินเหล้ากินเบียร์แล้วอ่ะสูบดิโอ้มึงเอาไหมกูสูบทำไม เอาละคราวนี้นะครับผมจะเริ่มใหม่ผมจะไม่กินแอลกอฮอล์แล้วนะฮะเนื่องจากมันทำให้ผมขาดสตินะครับโอเคเอาละโอ้ยไอ้หมอดิแกช่วยต่อคิวหน่อยซิเขากำลังต่อคิวเพื่อออกไปเนี่ยคุณแอลสเตครับไอ้หมอดิมันไม่ต่อคิวครับ สูบซิก้าไป ฮะเจ๋งไหม พ่นใส่พวกนี้แหละนะครับนะ โอ้มึงรู้ไหมเนี่ยแม่งมึงพ่นในนี้ไม่ได้เว้ยเขาไม่สูบซิก้าไอ้บ้า อ่ะสูบไป เป่าออกไปนะครับโอ้กูหายใจไม่ออกฉันบอกเลยว่าซิก้ามันดีมากอ่ะแกลองสูบดูดิไม่เชื่ออ่ะสูบเลยเป็นไงโอ้มันแตกใส่ปากฉันไอ้บ้าเอ้ย เอาล่ะท่านผู้ชมเราจะค่อยๆเดินออกไปนะครับดูซิว่าข้างนอกเกิดอะไรขึ้นแอร์โฮสเตสครับขอบคุณครับที่ดูแลผมนะครับ ผมต้องไปแล้วแหละผมสร้างคดีไว้เยอะที่อเมริกาที่จริงแล้วผมก็ไม่ได้อยากกลับบ้านหรอกนะแต่มันต้องกลับจริงๆเพราะผมมีงานและธุระต้องทำอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรอ๋อที่ตรวจโควิดเหรอเนี่ยคืออะไรเอาไม่ใช่อุ้ย ว้าว อันนี้มันคือเอาไว้ที่คีบโดรนเหรออ้าวติ๊กไอ้นี่ดูดิโอ้พวกเราช่วยผู้หญิงคนนี้แล้วเข้าไอ้หมอนี่มันใช้โดรนของมันไม่ใช่โดรนของกูมีคนมาวางไว้ตรงนี้อ่ะกูก็แค่กดเฉยๆเนี่ยเอา ไอ้ผู้หญิงผมขอโทษคุณผู้หญิง ไอ้หมอนี่แหละเดี๋ยวไอ้หมอนี่แหละโอ้อะไรแกทำอะไรฉันมึงดูด้านหลังมึงมึงดูด้านหลังมึงมันมีโดรนมันมีโดรนมันมีโดรนไม่คุณผู้หญิงคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงโอ้โดนกูแทนช่วยด้วยช่วยด้วยเด้ยกูช่วยมึงเองกูช่วยมึงกูจะช่วยมึงยังไงกูจะช่วยมึงยังไงกูจับมึงไม่ได้ ต่อยใครมัน อ้อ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 โอ้ยอู้หูอ้าอ้ออ่ะเอาล่ะคราวนี้ขอใหม่ ขอใหม่ผมจะไม่ทำร้ายใครแล้วกูจะกำมือไว้ไม่ยุ่งกับใครนะครับไม่ยุ่งกับ security ไม่ยุ่งกับใครเลยแล้วนี่คืออะไรวะเนี่ยอุ้ยแม่เหล็กเหรออุ้ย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 แม่เหล็กดูดติดหนึบเลยเฮ้อโอ้เจ๋งว่ะดูดิดูอะไรที่เป็นแม่เหล็กดูดหมดนะครับนะอะไรที่เป็นแม่เหล็กนี่วู้ปืนจับปลาตอนนี้นะครับท่านผู้ชมผมมีปืนตกปลามาโอ้ยเดี๋ยวมันดูดหมดทุกอย่างเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน มึงดูดรถเข็นไม่ได้นะเว้ยโอเค วางก่อนนะครับโอ้โหแม่งดูดโคตรแรงเลยเอาละตอนนี้นะครับเราจะลองเดินผ่านตรงนี้ดูดิที่ตรวจอาวุธนะฮะดูดิเดินผ่านไหม ได้ปะเอ้าได้เฉยเอ้านี่กูเข้าเอ้านี่กูออกจากอเมริกาแล้วเหรอหรือว่ายังไงหรือว่ากูเพิ่งเข้าอ่ะ ไม่รู้นะไม่รู้ไม่ชี้แล้วต่อมาก็มีปืนกาวด้วยว่ะท่านผู้ชมแล้วออกไปข้างนอกนี้จะเป็นยังไงอ่ะอ๋อไปขึ้นเครื่องอีกที่หนึ่งต่อนะฮะเพื่อกลับบ้านเราจริงๆจังๆแล้วอ่ะสรุปแล้วมันมีแค่นี้ว่ะในการกลับบ้านของเราขอยิงแม่งสักคนหนึ่งเถอะ1 2ปิ้วโอ้แม่งโอ้ยปักเลยแล้วก็ปืนกาวนะครับนะติดไว้นะครับ ปืนไว้ติดไว้ติดไว้ติดไว้ <laughs> ปืนกาว ปืนกาวยิงเข้าไปนะครับเอา มันไม่เป็นไรเลยว่ะคุณลุงยามแป๊บนึงนะมานี่อ่ะลองให้มันไหลไปกับนี่ดูได้ปะวะปึ๊บโอ้มึงจะทำอะไรนะบายช่วยด้วยอ้าว bye bye แล้วต่อมาก็ใช้แม่เหล็กนะครับนะเอาแล้วมันมาแล้วนะครับไอ้นี่มันมาแล้วเร็วๆโดนเหล็กมันเลยเอามันโดนมึงงับแทงสักทีดิงับมันดิโอ้ยไปแล้วไอ้คนบ้าโอ้ยแล้วไอ้หมอนั่นมันวิ่งหนีไปไหนของมันวะน่ะเอาไอ้นี่แทงก็ได้อ่ะคีบมันคีบหัวมัน คีบหัวมันมันขี้โม้ดิเฮ้ยคีบหัวมันอ่ะจับ แล้วต่อมานะครับอุ้ยอาวุธใหม่ ไฟฟ้าเหรอเอาไปจี้เหรอโอ้กระต่ายนี่ตายบ่ โดนเบิงโอ้โหนี่ต้องจิ้มตรงนี้นะครับนะนี่เป็นหมันตลอดชีวิตนี่จิ้มเข้าไป จิ้มตูดจิ้มตูดโอ้ไม่จุดอ่อนฉันตรงนี้โอ้โหจิ้มตูดมันจิ้มตูดจิ้มตูดนะครับนะแล้วส่วนต่อมานี่ก็เครื่องดูดฝุ่นนะครับโอเคเอาละขอดูดหน่อยนะพวก แม่งดูดกูช่วยด้วย นี่ดูดให้หมดว้าดูดปากฉันดูดปากนี่อ่ะเอานี่ไปกิน ตุ้มนะครับแตกใส่ปากด้วยแล้วต่อมาฉันจะถอนฟันแกไอ้พวกนี้มันนี่ดิไอ้ security มาดิถอนฟันถอนฟันมันไม่อย่าถอนฟันฉัน <laughs> ไม่นี่ดึง เรียบร้อยแล้วต่อมาก็เราจะชุบชีวิตมันนะครับด้วยโอ้บ่อยนะฉันหนีดีกว่าฉันหนีดีกว่าปั๊มตูดปั๊มตูดนะครับปั๊มตูดโอ้ไม่ปั๊มตูด โอ้โหตูดชุบวิญญาณนะฮะท่านผู้ชมนะครับแล้วสุดท้ายแล้วนะครับผมจะลองยัดคนเข้าในกระเป๋าดูดิมันยัดได้ปะวะมันน่าจะหาหน้าดูนะผมว่าแล้วจากนั้นกูก็ตบหัวมันเข้าไปนะครับแล้วก็ยัดมันเข้าไปเลยนะครับ อะไรวะเนี่ยโอ้โหตัวฉันเฮ้อเป็นหนึ่งเดียวกันกับกระเป๋าแล้วหรอไงวะเนี่ย <laughs> อะไรวะเอาล่ะสองคนแกต้องจุ๊บกันแล้วแหละนะครับนะอีกคนนึงทำไมหน้าตามันเป็นชมพูอย่างนั้นนะจุ๊บกันดิ ที่รักจุ๊บแก้มฉันหน่อยสิโอ้ฉันจะจุ๊บแก้มเธอ จุ๊บกลับหน่อยสิ นี่กูเล่นอะไรอยู่วะเนี่ยเราสองคนกำลังจะแต่งงานกันส่วนไอ้หมอนี่ทำไมหน้าตามันเหลืองอย่างนั้นวะเนี่ยไปลงไปพร้อมกันเลยไม่อย่าทิ้งเขานะอย่าทิ้งเขานะไอ้คอยกูจะทิ้งไปไปโอ้ไม่ถ้าคุณไปผมก็ไป ไปพร้อมกันเลยพวกมึงไปโชคดีกูไม่เล่นแม่งนะเกมกาก ไอ้นี่ก็เหมือนกันไปมึงลงไปกับเขาเลยไปรักสามเศร้ารักสามเศร้าแล้วอีกอย่างนะฉันโคตรเบื่อเลยว่ะที่นี่มันไม่มีบาร์เทนเดอร์ได้ไงนี่โยนมันเข้าไปมึงเป็นบาร์เทนเดอร์ให้กูไปเลยไปเอ้ยไปดิทำไมไม่เข้าไปล่ะเข้าไปดิทำไมมึงไม่เข้าไปดิกับดักหนูกับดักหนูมึงเอ้ยนี่ ปักมือกู มือกูเอาปักหวยนี่แทนเอา
Step to me again and I'm telling everyone.
What the fuck โอ้แม่งโอ้ยกับดักหนูติดหัวนะครับโอเคเอาล่ะท่านผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้ ก็คงต้องจบไปเป็นเท่านี้ก่อนนะครับผมไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วผมก็คงต้องหยุดเวลาโอเคแล้วก็จุบไอ้หมอนี่ โอ้ตะกี้ใครจุบปากกูว่าแม่งเอ้ยกูใจเกเรเลย